โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์แล้วก็ชาว ARK นะครับแล้วก็ชาวยูทูบเบอร์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับมีคนบอกว่าให้ไปจับตัวเป็ดให้ไป จับมานากาเมียนะครับ <laughs> บางคนก็อยากให้ผมแบบลง mod ตัวอื่นเพิ่มเนาะอันนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเล่นอ่า mod สองตัวนี้ไปก่อนเนาะสำหรับใครที่อยากดูเนี่ยก็ใจเย็นๆนะครับผมอย่าเพิ่งรีบร้อน <laughs> แหมรีบเหลือเกินนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็มีคนขอมาแบบว่า ให้ผมตั้งชื่อนะครับผมให้ เจ้าแมงป่องของเรานะครับแล้วก็เจ้าคาชานะครับผม <laughs> คนที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่อินโดนะครับมันไม่ใช่อินโดมินัสเล็กนะผู้ชม <laughs> มันคือคาชาโลดอนนะฮะ เออหน้ามันก็คล้ายๆกันอยู่นะ <laughs> แต่แบบบางคนก็จำสลับผิดกันนะผู้ชม <laughs> ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับผมชื่อเป็นนะครับเลมอนเนาะ โอเคเรียบร้อยครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ชื่อเลมอนได้อ่า เรียบร้อยนะครับผม เท่เหลือเกิน แล้วก็แมงป่องเนี่ยเดี๋ยวแมงป่องแม่งหายไปไหนเนี่ย อ๋อแมงป่องอยู่นี่ครับแมงป่องอยู่นี่แน่จำผิดนะฮะ แมงป่องนะครับมีคนอยากให้ชื่อบูนะครับผมอ่ะผมจัดตามคำขอแล้วกันนะฮะบลูนะครับผมนี่เรียบร้อย นี่คุณบูใส่แว่นด้วยนะอันนี้เป็น skin นะครับผมผู้ชม ผมใช้ skin เนาะไอ้ที่เป็นถุงมือของผมอ่ะผมก็ใช้ skin นะผู้ชม ไม่ใช่เกาะจริงนะนี่นี่ นี่ remove skin ได้นะครับผมแว่นผมก็ใช้ skin นะฮะ เออเป็น mod skin นะครับถ้าใครอยากโหลดตามก็สามารถโหลดมาใช้ได้นะครับผมจะแปะไว้ โอเคนะครับวันนี้นะครับผม ผมจะไปจับตัวอะไรดี ยังไม่รู้นะครับเจอตัวอะไรผมก็จับตัวนั้น <laughs> เออ นะเจอตัวอะไรก็จับตัวนั้นนะสำหรับคนที่อยากให้ผมจับบอสเนี่ยนะครับ อ่าบอสทีบูทของผมเนี่ยตอนนี้นะครับต้องการมังกรนะครับแล้วก็แมงมุมเนาะแล้วก็มีอีกตัวนะครับแมนเทคอร์ส่วนไอลิงเนี่ยผมไปฆ่ามาแล้วนะครับผู้ชม ตอนนี้ก็แค่เหลือ Steel Ingot กับ ไอพวก trophy สามตัวนี่แหละนะผู้ชมนะ โอเคอันนี้ก็ต้องการ charcoal นะครับเดี๋ยว ระหว่างไปเนี่ยผมจะเผา charcoal ไว้นะผู้ชมนะ เพื่อที่เราจะไม่เสียเวลานะครับผม เผา charcoal ไปก่อนนะฮะ อันนี้คือเตา charcoal นะครับอันนี้ก็เป็น mod เหมือนกันนะ Steel Ingot เนี่ยต้องการ charcoal เยอะหน่อยนะผู้ชม สำหรับใครที่ใช้ mod เหมือนผมจะรู้นะฮะผู้ชม นี่ก็ใส่ไปนะครับ นี่ครับได้เยอะๆเลยนะฮะ แล้วก็ต้องการ obsidian ครับ แต่เหล็กเราไม่มีปัญหา เหล็กเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับผู้ชม เราไปฟาร์มเหล็กมาแล้วก็เอามาใส่เนี่ยครับ มีเยอะอยู่แล้วนะ เหล็กไม่มีปัญหา แต่ว่าผมจะเอา charcoal มาด้วยนะครับผม นี่ เตาผมไม่ได้เอา charcoal เลยนะ ตรงนี้ ก็เอามาด้วยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ โห ได้เป็นหมื่นเลยนะ ผมว่าน่าจะเยอะอยู่ วันนี้ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาเนาะ โห โดนปะแป้งเต็มเลยนะผู้ชมนะ เปียกทั้งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไปนะครับ แล้วก็ craft เพิ่มเนาะ เดี๋ยวค่อย craft เพิ่มแล้วกันนะ ระหว่างมา โอเค เดี๋ยวรอมัน เอาเผา charcoal ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปเอา ผมไม่รู้จะ เอา เอาตัวอะไรไปเล่นดี เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค damage ตัวนี้ก็เยอะนะครับ ตัวนี้ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าทำไมตัวนี้มันน้อยจังวะ เดี๋ยวตัวนี้เลือดเท่าไหร่ สามสิบเก้าล้าน ตัวนี้ห้าสิบเอ็ดล้าน ตัวนั้นโหดกว่า สีขาวโหดกว่านะครับผู้ชม แล้วก็มังกรสายฟ้าเนี่ยก็เวลตันที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชม นี่ นางฟ้านะครับผม ผมก็ตั้งชื่อให้แล้วนะ สำหรับคนที่ขอนะครับ F ที่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาตัวสีขาวไปเล่นกันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเผือก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา warp ไป Mountain แล้วกันนะครับผู้ชมนะ เราจะไป Mountain เหมือนเดิม แป๊บ warp มาแล้ว โอ้โห ตัวอะไรเต็มเลยวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว dodo ซอมบี้นะฮะ จัดไปก่อน อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ไอ้หนู มาเด มาเด นี่อะไร เคลียร์ไปก่อน โอ้โห หลีกทางให้ผมหน่อยครับ อุ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรเอ่ย ข้างล่างเป็นอะไรอะ เมกา dodorex นะครับ มีเมกา dodorex มาเกิดว่ะผู้ชม แต่มันอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย เห็น เห็นหลอดแดงๆไหม <laughs> โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้ไม่ได้ใส่ costume เหมือนเนี่ย เออ ผมลืมใส่ costume อ่ะตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา craft มาได้ เอาสองร้อยแล้วกันนะฮะ ใส่เข้าไป นี่ มา จะได้มันๆกันหน่อย เอ่อ สำหรับมังกรน้ำแข็ง อุ๊ย เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไร มันมีตัวมาตีนะครับ แล้วเลือดมันเหลือ ประมาณ สี่สิบล้าน แต่เราแบบจะตีมัน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว อืม เยี่ยม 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 โอ้ย มาแล้ว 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 ไอ้เหี้ย มึงอย่านะ ไอ้สัส เฮ้ย มันมี skill เหมือน Warden เลยผู้ชม ไอ้เหี้ยโคตรโกง เนี่ย ดูสภาพกูตอนนี้ นะ ไอ้เหี้ยดู ไอ้เหี้ยสภาพดูไม่ได้เลย มันมี skill โกงด้วยว่ะผู้ชม เกาะก็เอาไม่อยู่นะ เออ ไม่ได้ครับ ตัว ตัวนี้กูตีไม่ได้ไอ้เหี้ย แล้วก็มังกรน้ำแข็งยังอยู่นะผู้ชมนะ นี่ตัวนี้เวลเท่าไหร่เวลสิบแปดสิบแปด มีหนึ่งตัวเองเหรอตรงนี้ มีอีกไหม ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เป็นเวลร้อยยี่สิบสี่นะฮะ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ แต่ว่า F นี้ยังไม่เอาก่อน F นี้เราไปเอาตัวอื่นกันก่อนนะครับผู้ชมนะ อย่างเช่น ฟาร์มอวอร์ทีบูทนะฮะผู้ชม หรือว่าไปจับตัวอะไรเล่นๆไปก่อน part นี้ ตรงนี้อะไร นี่จัดการไปก่อน อัลฟาเอ็นคิโล นี่ครับ damage เราแรงอยู่แล้วนะ ถ้า stack เต็มร้อยนะผู้ชมนะ damage ผมคือแบบจะแรงมาก เอ้ย อันนี้ อันนี้คือ <laughs> สลบอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ฆ่าเลยตั้งแต่ F ที่แล้วนู่น ตรงนั้นก็มีมังกรสลบอยู่ มาตรงนี้บ้างนี่ ตรงนี้มันกว่าเยอะนะครับผมผู้ชม เพราะในภูบนภูเขาเนี่ยแม่งไม่มีตัวอะไรเกิดเลยเว้ย ตรงนี้มี dodorex พิษนะครับผม แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ เราตามหาบอสกันก่อนนะครับผม เพื่อที่เราจะเอาทำการเก็บไว้นะครับ แล้วก็มาปะเอ่อทำบอสทีบูทแล้วก็จับบอสกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ แมงมุม เดี๋ยวผมขอมาทางนี้ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เพิ่มลงเพิ่มเลือดไปก่อน กลัวสู้เขาไม่ได้ <laughs> มา ตรงนี้มีแรปเตอร์นะครับผมจัดไป อืม ดูดิว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่า รู้สึกแหลกๆนะครับผู้ชมนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นกันไปต่อ อืม ตัวเล็กตัวน้อยฆ่ากันไปนะครับผมผู้ชม ตรงนี้มีไม้ นี่ตัวอะไร ด้านหน้า มีคอยาวครับ แล้วก็มีตัวนี้อีกแล้ว อันนั้นไม่ใช่แมงมุมนะฮะ <coughs> แมงมุมเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดตามป่าชายเลนแบบนี้นะผู้ชมนะ ก็เป็นป่าอะไรไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าอะไรวะ ด้านหน้าครับ มี dodorex เวลร้อยเจ็ดสิบนะผู้ชม จับด้วยบอสทีบูทฮะ อันนี้เราต้องเอาชาเขียวนะครับมาเนาะ <laughs> แต่ว่าเรายังไม่มีบอสทีบูทนะครับผู้ชมนะ เราเจอ dodorex นะครับ เมื่อกี้น่าสนใจมากนะครับ เป็นสีออกขาวๆเทาๆนะฮะ สีแบบว่า ผมชอบเลยนะครับ สีประมาณนั้นเนาะ แต่วันนี้ <laughs> เราไม่มีทีบูทอะไรผู้ชม บอสทีบูทผมยังไม่มีอ่ะ ผมก็ต้องฟาร์มแบบนี้ไปก่อน ตรงนี้ตัวอะไรแม่งเยอะไปหมดเลยวะ เออ แล้วก็มี Airdrop นะครับผม Airdrop นี่ยังไม่ตก อ่า มาแล้ว มาแล้ว ก็มีของปกตินะ อันนี้อะไร นี่ stack ผมครบ หนึ่งร้อย แล้วนะผู้ชมนะ อืม อืม ก็จะแหลกนิดนึงไอ้เหี้ย มาป่าชายเลนแบบนี้ มา อืม มาดิ มาดิ มาดิครับ เอ่อ บ้านเราเนี่ยใกล้กับเสาเขียวใช่ไหม หรือว่าเสาแดงวะผู้ชม ผมก็จำไม่ได้ <laughs> เออ อุ๊ย แล้วข้างหน้ามี อ๋อ โดโดเล็กไฟนะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมโดโดเล็กนะ เวลร้อยสามสิบนะครับผม ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เก็บเวล ขอเก็บเวลก่อนนะ stack มัน หนึ่งร้อยนะครับผมต้อง ยาวๆหน่อย เออ เดี๋ยววันนี้ยาวๆหน่อยผู้ชม อะไรขีดแดงๆวะน่ะ อ๋อนี่ไงแมงมุม เจอพอดีนะครับผมเป็น ไลสติก เดอะเมกาสไปเดอร์ นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า แต่ว่ามันเห็นผมแล้วนะผู้ชมนะ ตอนนี้ stack ผมยังหนึ่งร้อยนะครับผม ไม่รู้สู้ได้ สู้ได้หรือเปล่า นี่กัดไป กัดไปเด กัดไปเด เอาเด เอาเด ไอ้เหี้ย มาเด อุ้ยมันทำท่าสลบได้ด้วย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ฆ่าแมงมุมได้แล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย ซากลอยนะครับผู้ชมนะ ฟาร์มเนื้อหนังมันก่อน มา เค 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 ต่อไปนะครับผม เราจะเจอ เอ่อ ลิงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เยอะไปหมดเลยนะครับ นี่ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย part นี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ part จับตัวนะ ผมมา เอ่อ ฟาร์มของเล่นๆนะครับผู้ชม ข้างหน้ามีเฟรมเนาะ คาโน่ ตัวนี้เนี่ยผมได้เจอไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอ่อ ผมขอบอกว่าตัวที่ผู้ชมขอจะจับมาเนี่ย ผมจะจับ เอ่อ วันหลังนะครับผู้ชม เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย ผมก็เลย <laughs> ทำคลิปเผื่อไปก่อนนะครับ เผื่อเวลาเนาะ สามสี่ วันนี้ผมไม่อยู่ไงผู้ชม เออ เดี๋ยวท่านผู้ชมแบบไม่มีอะไรจะดูอะนะ ผมทำคลิปอันนี้ไปก่อนนะฮะ ฟาร์มเล่นๆครับผู้ชม โอ้ยโอ้ยติดต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีโกเลมครับ ล็อกโกเลม ตัวนี้นี่ต้องใช้บาซูก้ายิงนะผู้ชมนะ ผมน่าจะใช้ <laughs> ลูกดอกยาสลบ เอามังกรมาจับแบบนี้ก็ไม่ได้นะ แต่ฆ่าไปก่อน ฟาร์มเหล็กนะครับผมผู้ชม ตัวนี้ให้เหล็ก นี่วนมาที่เดิม <laughs> ไอ้เหี้ยกูวนมาที่เดิม นี่ครับ ข้างล่างมีเมกาโดโดเล็กด้วยนะผู้ชม อ๋อ เป็นโพรมนะครับผม เอ้ย เป็นบอสตัวที่อยู่ที่ไอ อยู่ที่เกาะคาโน่นี่ผู้ชม แต่ว่าผมอยากฆ่าไอ้ลิงมากเลยตอนเนี้ย เออ ต้องงี้ดิ ไอ้เหี้ย กู ผม ผมต้องให้คาชาผมฆ่าดิ เออ ใช่ปะ ฆ่ามัน เดี๋ยว ไปฆ่ามัน ไม่ใช่ฆ่าตัวนี้ <laughs> ตัวนู้นไอ้เหี้ย มึงฆ่าตัวนู้น เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมออกห่างๆครับผู้ชม นี่ไง นี่ไง นั่นไง โอ้โห อยู่แล้ว ดูดิ จะไหวหรือเปล่า กัดมันลูกพ่อ เรียบร้อยไหม เรียบร้อย โอ้โห โอ้ย นี่ไง เราได้เป็นเซต ไออันนี้นะครับผู้ชม โอ้ย เราได้เป็นเซต ไอ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงผู้ชม อุ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ผมได้แล้วผู้ชม เฮ้ย บอสทีบูต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ฮะ มึงอะไร จัดหาไปก่อน ไอพวกลิงกระจอก นี่ นี่เฮ้ย ผมได้บอสทีบูแล้วผู้ชม เฮ้ย ไอ้เหี้ยที่ตัวเหี้ยเลย อ๋อ เป็นโกดนะครับผม โกดเมกาพีเจคัท เอ้ย ตัวนี้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง <laughs> เฮ้ย กูสนุกแล้วเว้ยตอนนี้ น่า โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปครับ บอสทีบูดกันเลยนะครับ แล้วก็ไปจับ เอาตัวอะไรดีวันนี้ เอาโดโดเล็กละกันนะครับผมผู้ชม มากลับบ้านมาแล้ว แล้วก็มีอะไรวะ อัลฟาโดโดนะครับ มาเกิด เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย อัลฟาโดโด ตรงนี้อะไร เคลียร์ไปก่อน ดู เดี๋ยวเรามาดู damage ตัวนี้กันนะครับ ว่าจะ damage เท่าไหร่นะครับ damage อยู่ที่แสนเปอร์เซ็นต์นะครับผม มา มาดูกัน ปาบเข้าไป สิบเอ็ด ล้าน โอ้โห มันเยอะจริงๆ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโหดนะครับตัวนี้ นะฮะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะฮะ แต่ยังไม่มีคู่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปหาตัวผู้ให้มัน เดี๋ยว passive ก่อน <laughs> เออ ผู้ชม มา เดี๋ยวเราไป craft บอสทีบูกันนะครับ ผู้ชม มาเลย ไอ้บ๊อบยังอยู่นะผู้ชมนะ นี่ใส่หมวกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเอา trophy ใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้ได้ที่ขี่อะไรอะ เป็น Manticore Saddle นะครับ อืม เป็นบูปินนะ อันนี้สามารถ craft ต่อได้นะครับ ก็ดีนะ อุ้ยนี่ไงแมงมุมนะครับ เราได้มา อุ้ยแล้วก็อินเตอร์ฟงอินเตอร์แฟกได้เยอะมาก <laughs> โอ้ย trophy นะครับผม อันนี้ก็ได้มาเยอะอยู่ เอามันขาดอะไรอ่ะ อ๋อขาด steel ingot นี่ว่ะ ตกใจหมดนะครับ นึกว่าขาด trophy แม่งไม่ใช่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราแค่ craft steel ingot มานะครับผม ตอนนี้ charcoal ผมน่าจะได้เยอะแล้วแหละนะฮะ ดูจากสภาพ โอ้โห ดูรัวๆเลยนะครับผม อ่ะ ก็เอามา เอามาก่อน เออ โอเค ตอนนี้ก็ทำการ craft ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชม ก็ craft มาก่อนนะฮะ หนึ่งอัน ฮ่าฮ่าเราได้บอสทีบูดมาหนึ่งอันนะครับผมผู้ชม ไม่รู้ว่าอุ้ยเราสามารถ craft อีกอันได้นะครับ แต่ว่าเราต้องการเซนก็อตเพิ่มโอ้ยดีดีนะฮะ อันนี้เพอร์ black pearl เอ้ยไม่ใช่โพลิเมอร์ black pearl นะครับผมอ่า black pearl ผมมีเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราแค่ craft ไปพวกนี้มาเยอะๆนะครับผู้ชม เดี๋ยว part หลังๆผมก็จะไปจับเพิ่มนะไอ้บอสพวกนี้ เดี๋ยววันนี้เอา Dodorex กันก่อนนะครับผมวันนี้ เฮ้ยกูเก็บมายังวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจ อ๋อยังไม่เก็บ โอ้โหเกือบไปละนะฮะ <laughs> ถ้าไม่เก็บนี่ซวยเลยนะ ยุ่งเลย เอาชาเขียวไปนะครับผมผู้ชม เฮ้ย ตัวอะไรมาเกิดอีกวะเนี่ย เป็น King Kong the Mega Gorilla นะครับผมตัวนี้ อุ้ยแม่งโหดมาก เฮ้ย เฮ้ย มันเถื่อนยังวะ <laughs> ดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งไล่ตีชาวบ้านนะผู้ชมนะ โคตรเถื่อนเลย มาแล้วเออแล้วก็มีคนบอกว่าให้ไปจับมังกรนะครับผมผู้ชม มังกรบอสตัวโหดๆนะฮะ เออแต่ว่าผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอผมจะจับให้นะครับผู้ชมนะ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่จับ เพราะผมจับอยู่แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเจอ Dodorex นะครับ เราก็ไปจับ Dodorex ก่อนแล้วกันนะฮะ เออแล้วก็มีลิงโกดด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมจับลิงโกดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผู้ชมนะ ไม่ผิด โอเคมาแล้วจ้า เลือดมังกรกูจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย เลือดตัวนี้แค่ประมาณสี่ล้านนะครับทุกคน เออแม่งจะไหวหรือเปล่า กูก็ไม่รู้ สงสัยผมต้องแบบ ค่อยๆค่อยๆกัดเอาเนาะนะ เออค่อยๆกัดเอาดีกว่า ป๊าบพ่นไปหนึ่งทีขึ้นมาประมาณเท่าไหร่อุ้ยอุ้ยมันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับอ๋อสี่แสนสิบเอ้ยมันลดไวมากเดี๋ยวมึงลดไวขนาดนั้นเลยโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยมันตีไม่ได้แรงอะไรมากนี่มาเดมาเดมาเดเอาเดมามาเดเออเออพ่นไปนี่พ่นไปผมว่าพลังพ่นเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่าแต่ว่าเมื่อไหร่มึงจะสลบอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมนะตอนนี้ได้แปดสิบแล้วเดี๋ยวมึงเข้าป่าทำไมเล่าไอ้เหี้ยไม่อย่าเข้าป่าไอ้น้องนี่เรียบร้อยครับผู้ชมโอ้โหได้ Dodorex บอสนะฮะโอ้ตัวนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมผู้ชมอุ้ยโคตรสวยสีทองนะครับสีเหลืองแง่อย่างสวยอ่ะไอ้น้อง <laughs> โคตรดีใจนะครับผมผู้ชมอ่ะใส่บอสทีบูดไปเฮ้ยตัวอะไรมาตีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีตัวมาตี เฮ้ย ตัวอะไรมาตี มึงอย่าตี เดี๋ยว taming มันลดไอเวน เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผู้ชมก็ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ เออ เรามีลูกธนูลดค่าหิวอยู่นี่ อ่ะ ยิงไป เรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ ได้แล้ว โดโดบอสนะครับผม โอ้โห สง่างาม เดี๋ยวไปรีวิว detail ที่บ้านดีกว่า ว้ามาแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มากครับผู้ชม ไอ้เชี่ยตัวใหญ่สุดในบ้านปะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ผมว่าน่าจะตัวใหญ่สุดแล้วนะ ผมว่า มา เอามังกรมาจอดกันก่อน เรียบร้อยครับ พี่ชาเขียวของเรา ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ต้องการ saddle นะ ถ้าจำไม่ผิด ผมว่าต้องการ saddle แหละ แต่ผมมีนะครับผม ผมมี มัน มันเป็น เอ่อ ที่ขี่นะครับผมผู้ชม เออ มันก็เป็นที่ขี่แหละ แต่ armor ห้าร้อย เออ โอ้ย อัพแป๊บเดียวนะครับ เลือด อัพแป๊บเดียวนะครับ เลือดไป ยี่สิบเก้า ล้านแล้วทุกคน damage เดิมๆอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ ไม่รู้จะแรงหรือเปล่า เดี๋ยวขอ test ดูก่อน damage เดิมๆนะครับผมผู้ชม มากัดไปหนึ่งที สามหมื่นหกพัน เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่นะตัวนี้ เดี๋ยวผมขอ craft costume ไปด้วยนะครับ costume ก็จะต้องเอา เราขาด costume ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่มัน ใส่ costume ไปเลย เรียบร้อย เอาน้ำหนักแค่ขั้นเดียว ดูดิ damage พันห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไง กัดไปนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมผู้ชม ไป ไอ้เหี้ยมันเร็วเกินเปล่าวะ เฮ้ย มันเร็วเกินหรือเปล่า ผมว่าไม่ได้ว่ะผู้ชม ผมว่ามันเร็วเกินนะฮะ อืม ตัวนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวขอจัดตรงนี้ไปก่อน ตัวนี้ได้ข่าวมาว่าเล่นมันนะครับผมผู้ชม โอ้ย มันป่าทึบไว้ตรงนี้ เดี๋ยวครับ ว่าไปคานอยแลนด์เลยแล้วกันนะ ตัวอะไรมาตีผม ปึ๊บ ว่ามันเลยโอ้อ๋อ มีตัวอะไรไหมตรงนี้ มีนกครับ ไม่เอา ตัวนี้กระโดดไม่ได้นะผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะ เอ้า ผมถอดถอดคอตูมไม่ได้ว่ะ อันคิ้วดิ เอ้า ทำไมกูถอดคอตูมไม่ได้วะ เอ้า ไอ้เหี้ยบั๊กแล้ว เฮ้ย ผมถอดคอตูมไม่ได้ครับผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไร ไปอย่างนี้ก็ได้ อืม มันสุดอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย มา ถอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กูไปอย่างนี้ก็ได้ นี่ พลังไฟมีไหม มี กด C เป็นไรเอ่ย อ๋อ กด C โอ้โห ถางป่า <laughs> กด C ถางป่า เดี๋ยว เฮ้ย สนุกแล้วสิ ถางป่า นี่ มา จัดกันยาวๆ ถางป่าอีก ตรงนี้ไม่มีตัวเลยเว้ย มึงไม่มีตัวมาเกิดเลยเหรอตรงนี้ ฮะ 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 โอ้โห อย่างมัน ตรงนี้ถางป่าไหม เออ จัดไป โอ้โห เหี้ย มันเกินไปเปล่าผู้ชม จอมถางป่านะ เดี๋ยวตรงนี้ตัวอะไรฮะ ถางป่าไปอีกทีนึง นี่ มา อย่างมัน อย่างมัน จัดไฟไป ตายหมดครับผม ผมบอกเลยว่าตายหมด เดี๋ยววันนี้ไปเกาะน้ำแข็งกันดีกว่า นี่ ทางนี้จัดหน่อย ฮะ ตรงนี้อะไรเยอะแยะ ถางป่าไปก่อน โอ้โห โดโดเล็กกูก็วิ่งไวมาก โอ้ย มี Warden นะครับผม ตัวนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่อยากลองอยู่เหมือนกันฮะ ขออัพเลือดก่อน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ damage ผมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอไป test กับ Indominus Rex ก่อน เอาไอ้เหี้ยมันตีกันแล้ว ชิบหาย โอ้โห แม่งตีกัน เดี๋ยว ขอจัดด้านนี้ก่อนแล้วกัน เสียงดังเกิน ไปตีไอ้ลิงบอสดีกว่า เออ ไปตีลิงบอสดีกว่าเว้ย เราจะได้วัด damage กันนะครับว่า damage เราเนี่ยเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นผมว่ะ ไอ้เหี้ยดูดิ โคตรห้าว มา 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 จัดไฟไป โอ้ย ได้อยู่ damage ผมได้อยู่ อุ้ย แต่มัน มึงมี skill โกง มันรีเลือดได้ครับทุกคน มันรีเลือดได้ เผาไฟไป ตอนนี้เลือดมัน เอ้า เฮ้ย มันรี มันรี ตอนนี้เลือดมันอยู่ที่หนึ่งล้านสี่ จัดไฟไป ไฟก็แรงนะ เอ้า มึงตีกูเด็เอาเฮ้ยเหี้ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมันโกงเกิน ไม่ได้ ไม่ได้ อย่างนี้ต้องกัดแล้ว อย่างนี้ต้องกัดให้ตายแล้ว มา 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 ตายไป เรียบร้อย ผมต้องเป่าให้มันไปเองนะครับผมผู้ชม ผมจะเข้าใกล้ไม่ได้เพราะว่า Warden เนี่ยมีพลังพิเศษนะ อืม ไป เร็ว จัดการให้พี่หน่อย โดโด้เล็กตัวนี้นะครับเวลอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าอยู่นะครับผม เลือดก็สองร้อยล้านนะผู้ชมนะ เฮ้ย ตัวนี้ตีเข้าอยู่นะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง อุ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง ตอนนี้เราก็แค่ทำการส่องเลือดมันไปเรื่อยๆนะฮะ เออ จัดการ Warden มา ผมไม่กล้าเข้าไปไง เพราะว่า Warden มันมีพลังที่แบบ หุ้ย เราได้ถุงมือ ถุงมือดีนะครับผู้ชม แต่อันนี้เป็น skin นะ ไอ้ <laughs> ยี่กูเอาของปลอมมาใช้ เดี๋ยว โอเค เรียบร้อยสุดๆละตัวนี้ ไปจัดการ ผมจะคอยดูนะครับผมว่า damage เราเท่าไหร่ กัดทีนึงเนี่ยก็ลดมาประมาณเกือบสี่ล้านมั้งทุกคน ระดับบอสเนี่ยมันจะมีค่ากัน damage ที่สูงมากๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ตีเข้าอยู่ดี มาจะตายแล้ว อื้อ จัดไปเรียบร้อยนะครับ อุ้ยได้กางเกงมา อ่าเราได้กางเกงนะครับผม เฮ้ยมึงเกิดมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรของมันวะ เกิดเยอะจัด เดี๋ยวเพิ่ม damage ไปก่อน ไปอีกทีนึงดิ อ่ะ ไป เอาดิ เอาดิ damage ผมแบบโคตรแรง นะ นี่ไงผมกลัว skill เนี้ยผู้ชม คือแบบมันมี skill โกงไง เออ ทำให้เราร่วงจากไดโนเสาร์ได้ไง เออ เรา เราต้องปล่อยให้ไดโนเสาร์ฆ่ากันเอง แต่ว่ายังไงผมก็ชนะอยู่แล้วอะ กัดมาดีลูกพ่อ เฮ้ย มึงนิ่งทำไมวะ อ่ะ กัดไป เรียบร้อยครับ อุ้ย ตัว ตอนนี้ได้เสื้อ อุ้ย ตัวนี้แม่งสุดจะ มึงเกิดมาอีกแล้ว ดูดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ย แต่มันจมดินนะ ไอ้เหี้ยจมดิน เกิดแล้วจมดินนะ ผู้ชม อ่า ได้เวลมาอีกนิดนึงก็เพิ่มไปนะครับผมผู้ชม โอ้โห เวลมึงยังไม่ตันอีกเหรอเนี่ย ฮะ อย่างนาน เดี๋ยวไปดูคาโน่ไอแลนด์ว่าจะมีตัวอะไรมาเกิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกาะคาโน่เนี่ยถ้าไปฟาร์มนะครับ มันจะได้เวลเยอะกว่าเนาะ โอเค ตัวนี้ก็ว่ายน้ำเร็วอยู่ เพราะผมใส่ costume แห่ <laughs> มุกอะไรกูวะเนี่ย มา มีกล่อง supply ไม่เอา ของแบบ basic อะผมไม่เอา ตรงนี้นะครับ จำได้ว่ามี Warden อยู่นะ เกาะนี้ เฮ้ย มันมีตัวอะไรมาเกิดจริงดิ เอาเฮ้ย Warden หายไปไหนอะ ตรงนี้มีงูนะครับผมผู้ชม งูก็น่าสนใจ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวมาจับ part หลัง ตัวนี้คนอะไรวะเนี่ยฮะ ฮะ พ่นไฟไป ถางป่าไหม ถางป่าเกาะเกาะคาโน่ นี่มา โอ้โห หายหมดเลย นี่ มา ไม่มีตัวอะไรมาเกิดเลยนะครับผมผู้ชม เฮ้ย มาแล้ว เป็นเซอร์เวททีเร็กนะครับผม ตัวนี้เลือดที่ห้าล้าน ห้าล้านเหรอ กัดทีเดียว นี่ บอกแล้ว damage กูโหด มา มีตัวอะไรมาเกิดอีกมั้ยเนี่ย โอ้โห อยากเจอแบบว่า The World Boss อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ มีไหม น่าจะไม่มีนะทุกคน โอเคก็นี่เห็นไหม มันได้เวลเยอะจริงนะทุกคน เออ เกาะคาโน่เป็นอะไรเดียบที่ดีมากนะครับ ถ้าคุณกะจะมาฟาร์มเวลตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะ ผมว่า <laughs> นะ ผู้ชม เออ ยาวแล้วคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา test damage อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเท่าไหร่ อ่าฮะ ตอนนี้ก็ มา damage อยู่ที่ เก้าล้านนะครับผม เก้าล้าน แปดแสน เออ ต้องงี้ กด C กด C ก็คือ เก้าล้านแปดแสน เหมือนกัน damage เท่ากัน มีท่าอีกไหม กด X เฮ้ย มันจะมีกด X แต่กด S เนี่ย เลือกสมุนออกมานะครับผมผู้ชม มีอีกไหมเอ่ย น่าจะไม่มีนะ ผมว่า โอเค เดี๋ยวพ่นไฟ พ่นไฟนี่ test ไม่ได้นะทุกคน แต่ว่า damage เนี่ยก็จะ ลดแบบทวีคูณอยู่แหละนะ ไอ้เหี้ยมึงตามเยอะจังวะ อย่าตาม นะ ตัวนี้ก็ มานะครับผมผู้ชม part นี้ก็ได้เป็น Dodorex นะครับผมบอสนะฮะ สำหรับใครที่อยากให้ผมจับตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ต้องรอก่อนนะครับผมว่าผมจะจับ part ไหนเนาะ ก็ต้องใจเย็นๆกันก่อนนะครับผม อ่ะสำหรับ part นี้นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมผู้ชม สำหรับ คนที่ อยากตั้งชื่อให้กับตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับผม อยู่ที่ความเหมาะสมเนาะ แล้วตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผมทุกคน เออ เพศเมียนะ ไม่ใช่เพศผู้นะ เออ อย่าตั้งมามั่วซั่วนะ โอเคนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะผู้ชมเนาะ สำหรับ part นี้ผมต้องขอ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นไรก็ บ๊ายบายนะครับ มาพ่นไฟ เอาไอ้เหี้ย ป่าร่วงหมดเลย